กลับมาอยู่ในสถานที่ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับกับอร่อยกับบอยคลิปนี้นะครับตอนนี้เดินทางกลับมาถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะเบรกจากความรู้มาทำสูตรเครื่องดื่มกันบ้างครับ สูตรเครื่องดื่มที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับเป็นไอเดียต่อยอดมาจากการที่ผมไปทำ consult ให้กับคาเฟ่หลายๆแห่งนะครับแล้วขาด2เมนูนี้ไม่ได้เลยก็คือโกโก้กับชาเขียวมัทฉะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ครับทั้งชาเขียวมัทฉะแล้วก็โกโก้จากเต็งหนึ่งครับทั้ง2ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่ล่าสุดเลยครับเป็นผงชงแบบสำเร็จรูปที่รสชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแต่ว่าการทำสูตรในวันนี้นะครับเราก็จะมีความพิเศษเล็กน้อยครับสำหรับการเตรียมวัตถุดิบแล้วก็การนำเสนอครับวันนี้เราจะมาทำเป็นลักษณะของซอสนะครับเพื่อที่เวลาเพื่อนๆใครที่เปิดร้านเนี่ยสามารถเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับว่าเขาก็จะมีโกโก้เข้มข้นนะแบบที่เตรียมโกโก้เอาไว้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาก็เติมนมแล้วก็ตักโกโก้ใส่หรือว่าเราจะเปลี่ยนผงโกโก้เป็นมัทฉะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใช้สูตรที่คล้ายๆกันเลยซึ่งสะดวกแล้วง่ายต่อการเตรียมครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างแล้วที่สำคัญก็คือในวันนี้นะครับเราไม่ใช่โกโก้ธรรมดานะเราเป็นการเอารสชาติของโกโก้กับชาอัสสัมมา matching กันครับไปดูกันว่าน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็สูตรเป็นยังไงกันบ้างไปกันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเตรียมส่วนผสมของโกโก้แล้วก็มัทฉะนะครับเราจะเตรียมส่วนผสมของนมซะก่อนนะซึ่งวันนี้นะครับเราใช้ครีมเทียมผสมนมผงสำเร็จรูปเต็งหนึ่งมิลกี้นะที่สามารถเตรียมไว้ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถประหยัดต้นทุนได้ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยนะเราจะใช้ตัว เต็งหนึ่งมิลกี้นะที่250 กรัมนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยนะครับ1ถ้วยพูนๆแบบนี้นะครับ250 กรัม
ทีนี้เราก็เทผงเต็งหนึ่งมิลกี้ลงไปในเหยือกผสมได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำร้อน 350 มิลลิลิตรครับ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยครับ พอคนละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำเย็นอีก 500 มิลลิลิตร หรือว่า 2 ถ้วยตวงครับ เราก็จะได้นมปริมาณ 1 ลิตร เตรียมไว้สำหรับทำเครื่องดื่มของเรานะครับ ซึ่งสามารถแช่เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยครับ
ทีนี้ก็มาถึงการเตรียมซอสโกโก้ของเรานะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำซอสก็มีผงโกโก้ของเต็งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไซรัปอัสสัมทีนะครับ เป็นไซรัปที่เป็นกลิ่นชาอัสสัมครับ ซึ่งค่อนข้างหอมเลยทีเดียวแล้วก็ง่ายในการใช้นะครับ เราใช้เพื่อเพิ่มรสชาติของชานะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายๆเวลาเรารับประทานชามุกประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะได้ความข้นแล้วก็หนืดของตัวไซรัปเข้ามาช่วยครับ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งวัตถุดิบก็คือนมข้นหวานครับ ซึ่งถ้าตามสูตรนะครับ เราก็จะใช้ไซรัป ชาอัสสัมอยู่ที่ 30 กรัมนะครับ ทีนี้เราจะทำทั้งหมด 5 พอชั่นนะครับ หรือว่า 5 ที่ด้วยกันนะ เราทำทีเดียวครั้งเดียวเยอะๆ เตรียมไว้ได้เลยนะครับ ใครที่จะทำทีละเยอะๆ ก็คูณเข้าไปได้เลยนะครับ ตามสูตรนะ ฉะนั้นนะครับเราก็จะใช้อยู่ที่ 150 กรัมนะครับสำหรับ 5 ที่นะ ประมาณนี้นะครับ 150 กรัม จากนั้นครับเราจะใช้ ผงโกโก้เต็งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 50 กรัมครับ ซึ่งง่ายๆนะครับ ถ้าเราใช้ช้อนแบบนี้นะ ก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 5 ช้อนด้วยกันครับ นี่นะครับ 1 ช้อนก็ถ้าเราปาดดีๆก็ประมาณ 10 กรัมพอดีนะครับ นะ50 พอดีนะครับ เรียบร้อย จากนั้นนะครับก็จะใช้น้ำร้อน 100 ml นะครับ นมข้นหวานอีก 100 กรัมนะครับ 100 กรัม เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใช้ตัวตะกร้อมือคนได้เลยนะครับ แม้ซอสก็จะมีความเข้มข้น มีความข้นหนืดแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นโกโก้กับกลิ่นชาเริ่มหอมเข้ากันมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้ว อาจจะมีตัวผงโกโก้นะครับที่จับอยู่เป็นก้อนบ้างไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองครับ
ทีนี้เราก็จะมาเตรียมซอสมัทฉะกันบ้างนะครับ ขั้นตอนก็ไม่แตกต่างกับการทำซอสโกโก้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการตักผงมัทฉะลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับ 5 ที่นะครับ ก็จะใช้ผงมัทฉะทั้งหมด 30 กรัมครับ จากนั้นเติมน้ำร้อนลงไป 100 มิลลิลิตรครับ แล้วก็คนให้มัทฉะแตกตัวละลายเข้ากันกับน้ำร้อนนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไป 100 กรัมครับ คนให้ละลายเข้ากันได้เลยนะครับ และสูตรเด็ดของเราในวันนี้นะครับ เราจะเพิ่มความหอมนุ่มนวลด้วยวานิลาไซรัปนะครับ ซึ่งจะเข้ากับรสชาติของมัทฉะได้ดีทีเดียวครับ สูตรสำหรับ 5 ที่เราก็จะใช้ไซรัปวานิลาอยู่ที่ 150 มิลลิลิตรครับ คนให้ละลายเข้ากันอีกครั้งได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำไปกรองทำขั้นตอนเดียวกับซอสโกโก้เหมือนกันเลยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซอสชาเขียวมัทฉะแล้วก็ซอสช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้นะครับผมแช่ค้างคืนไว้เรียบร้อยครับ1คืนนะหรือว่าถ้าใครที่ทำขายนะครับสามารถเตรียมไว้ได้เลยนะครับแช่ไว้ได้อย่างน้อย 2-3 วันเลยทีเดียวแล้วก็ขวดนี้นะครับก็คือเป็นนมผสมที่เราทำไว้นะครับเต็งหนึ่งมิลกี้นะก็ใส่ขวดไว้แบบนี้นะครับเอาละเราจะมาประกอบร่างกันเลยผมใช้แก้ว2ขนาดนะครับเผื่อเพื่อนๆนำกลับไปทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะอันนี้เป็นแก้ว12 ออนนะครับแล้วก็นี่เป็นแก้ว16 ออนครับแก้ว12 ออนนะครับเราจะใช้นมที่150 มิลลิลิตรแล้วก็16 ออนเราใช้นมที่180 มิลลิลิตรครับ150 มิลลิลิตรสำหรับแก้ว12 ออนและ180 มิลลิลิตรสำหรับแก้ว16 ออนครับ นั้นก็ใส่น้ำแข็งเลย ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เขย่าซอสทั้ง2ตัวให้เข้ากันนะครับเพราะว่าเวลาเรานำไปแช่ไว้เขาก็จะ นอนก้นนะครับก็เขย่าให้เข้ากันก่อน สำหรับปริมาณนะครับถ้าเพื่อนๆที่เปิดร้านขายก็อาจจะต้องมีการตวงนะครับหรือว่าการชั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะสามารถทำปริมาณได้พอดีแต่ถ้าเราทำดื่มเองนะครับเราก็ลองกะกะเอาดูนะครับมากน้อยบีบได้ตามใจชอบเลยอ่ะมาดูแก้วแรกก่อนแล้วกันนะครับ แก้วแรกผมจะทำมัทฉะนะครับ เทคนิคก็คือให้เราพยายาม บีบไปข้างๆแก้วนะครับ บีบซอสไป รอบๆแก้วแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะค่อยๆไหลลงมาประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับน้ำตกเลยนะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเป็นซอสช็อกโกแลตบ้าง นี่แบบนี้เลย เห็นไหมครับ สวยงามน่ารับประทานครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เครื่องดื่ม2แก้วนี้เห็นไหมครับ สวยงามน่ารับประทานแล้วก็ทำไม่ยากเลยครับ ยิ่งถ้าใครที่เปิดร้านนะครับ ถ้าเราทำซอสเตรียมไว้ได้แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ตอนที่เราขายเนี่ยสามารถจัดการได้รวดเร็วแล้วก็ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากครับ ส่วนรสชาติความหวานความเข้มข้นต่างๆ เพื่อนๆสามารถลองปรับสูตรเองได้เลยนะครับ ใครชอบแบบไหนชอบอ่อนชอบละมุนชอบเข้มนะครับ ปรับเพิ่มปรับลดได้หวานมากหวานน้อยปรับได้ตามต้องการเลยครับ สูตรที่ผมให้ก็ใช้เป็นไกด์ไลน์ใช้เป็นแนวทางไปประกอบการทำของเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเต็งหนึ่งที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ให้เรามาทำสูตรกันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดได้ที่เพจเฉาก๊วยเต็งหนึ่งได้เลยครับ ทุกอย่างทุกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการครับ หลายๆตัวอย่างเช่นไซรัปหรือ วัตถุดิบอื่นๆเนี่ยที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว ถือว่ารสชาติโอเคนำไปทำขายได้กำไรดีเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอร่อยกับบอยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ